สวัสดีเจ้า เจ้านางสาวจิติมา ยี่เพติบ เป็นผู้นำอชของตำบลแม่ขะมี อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ อายุได้ สี่สิบหก ปี จบการศึกษามัธยมตอนปลาย เป็นผู้นำอชเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นกรรมการของหมู่บ้าน เป็นอสม เป็นรองประธานของกลุ่มสตรีแม่บ้าน และเป็นอีกหลาย ๆ อย่างของตำบลแม่ขะมี และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สมัครเข้าสู่ระบบมาตรฐานของมชช ถึงแม้ข้าเจ้าจะได้รับตำแหน่งผู้นำอชมาบ่เมิน ผลงานที่ข้าเจ้าได้รับการภารกิจสิบประการมีดังนี้ บ่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนของศูนย์เรียนรู้ การขับเคลื่อนของการส่งเสริมอาชีพ การทำแคบหมู การทำตะกร้า บ่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการออมเงิน โดยเฉพาะการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าเจ้าได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในสามสร้างแก่ครัวเรือนและชุมชนคือ หนึ่ง การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ข้าเจ้าได้รณรงค์ให้ประชาชนในตำบลแม่ขะมีได้มีการปลูกผักพืชสวนครัว เพื่อใช้เป็นประกอบอาหารในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้ครัวเรือนประหยัดค่าใช้จ่ายด้านอาหารประมาณวันละ หกสิบ บาท และได้มีการเลี้ยงสัตว์ไว้ใช้บริโภคในครัวเรือน เช่น การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ทำให้ครัวเรือนสามารถลดรายจ่ายในการซื้อเนื้อเป็ดเนื้อไก่ได้เฉลี่ยเดือนละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท สอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ข้าเจ้าได้ร่วมรณรงค์ให้ประชาชนในตำบลแม่ขะมี มีการบริหารจัดขยะนำมาใช้ซ้ำ หมักขยะเปียกเพื่อเป็นปุ๋ย หรือถังขยะเปียกลดโลกร้อน ร่วมกับเทศบาลตำบลแม่ขะมีดำเนินโครงการบ้านสะอาดชุมชนน่าอยู่น่าอาศัย เพื่อกระตุ้นให้คนในชุมชนตระหนักถึงการคัดแยกขยะ แล้วนำไปขายให้กับธนาคารขยะของหมู่บ้าน ทำให้มีรายได้จากการคัดแยกขยะประมาณครั้งละ สี่ถึงห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน และสำหรับยางรถเก่าก็นำมาใช้เป็นการปลูกพืชผักในสวนครัวในหมู่บ้านได้ สาม สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ส่งเสริมให้เจ้าบ้านพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เช่น จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ เพื่อวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างมีระบบ โดยบ่ต้องไปพึ่งพาเงินนอกระบบ โดยมีการออมเงินใส่กระปุกวันละสิบบาท เพื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน มีการออมเงินกับสถาบันการเงินต่างๆ ของในหมู่บ้าน เช่น กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มสตรีแม่บ้าน กลุ่มฌาปนกิจศพของหมู่บ้าน นอกจากนั้นยังเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหมู่บ้านตำบล เช่นการเข้าวัดปฏิบัติธรรม การออกกำลังกาย และงานจิตอาสาต่างๆ ของหมู่บ้านและตำบล นอกจากภารกิจของผู้นำอชแล้ว ข้าเจ้าได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยปฏิบัติหน้าที่เป็น ซี พี ไอ ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือสถานการณ์โควิด และได้มอบถุงยังชีพ อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆให้ผู้ที่กักตัว และผู้ที่ติดเชื้อโควิด ในพื้นที่หมู่บ้านและตำบลแม่ขมี ผลงานที่ผ่านมาทำให้ครอบครัวของข้าเจ้าและชาวตำบลแม่ขมี มีคลังอาหารที่ยั่งยืน มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีภูมิคุ้มกันในสังคม และชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถบริหารจัดการและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน